สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้าน วันนี้พาทุกท่านมา เข้าสวนดูพืชผักของเราอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มีทีเด็ดครับจะพาทุกท่านมาดูผักพื้นบ้านที่หากันง่ายๆ แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเป็นไม้ด่างด้วย มาดูกันครับ นี่ไงครับนี่ก็คืออ่อมแซบครับอ่อมแซบด่าง หรือหลายๆคนอาจจะ คุ้นชื่ออื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบญจรงค์ห้าสีด่าง บุษบาด่าง หรือไม่ก็ตำลึงหวานด่างสำหรับ อ่อมแซบนี้นะครับ ทีเด็ดของเขาก็คือเป็น พืชสมุนไพรด้วย เราสามารถที่จะเอามาเป็นอาหารแบบสมุนไพรได้ฤทธิ์ทางยาสรรพคุณทางยาเขาก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บำรุงร่างกาย บำรุงเลือด หรือไม่ก็ถ่ายพยาธิได้ เมื่อเราเอามาอ่อมรสชาติของใบของเขานะครับ ก็จะคล้ายๆกับตำลึง แต่ว่าจะมีรสออกหวานๆนิดนึง ทาง อีสานของเรานะครับ ชอบที่จะเอามาเป็นผัก ใส่แกงอ่อม ไม่ว่าจะเป็นอ่อมปลา อ่อมกบ หรือแม้แต่อ่อมฮวกนะครับ หรือว่าลูกอ๊อดนี้สุดยอดเลย มีสรรพคุณทางยาและก็เป็นผักพื้นบ้านเราด้วย ในหลายท้องที่ก็จะเรียกไปตามชื่อของแต่ละท้องที่นะครับ รูปแบบการเอาไปปลูกก็จะเป็นไม้ ล้มลุกที่สามารถที่จะปลูกโดยการอาศัย ตัดลำต้นของเขานี่เป็นข้อๆเป็นป้องๆเอาไปชำ ไม่ว่าจะเป็นชำดิน หรือว่าชำน้ำแบบนี้ เมื่อเกิดรากแล้วก็เอาไปปลูกต่อได้ ง่ายๆครับ ตัดเป็น ข้อแล้วก็แช่ในน้ำไว้ เดี๋ยวเขาออกรากเราก็เอาไปปลูกต่อ ใบของเขา คล้ายๆใบพริกครับ แต่รสชาติเวลาเราเอาไปทำแกงอ่อมนี้จะเหมือนกับตำลึง ความด่างของเขาก็จะมี ด่างอยู่ขอบนอกนะครับ แต่ละใบ ข้างในก็จะมีปนเขียว อ่อมแซบนี้จะมีทั้งเขียวล้วนก็มีครับ อันนี้พิเศษหน่อยก็คือด่างนี้จะนิยมปลูกกัน เป็นไม้ประดับ ก็ได้ เป็นพืชสมุนไพรก็ดี สุดยอดเลยนะครับ ปลูกง่าย ปักชำลงไปดินตรงไหนก็ขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะขยายกันยังไง ต้นเขานี่จะเป็นการ ทำให้เขา ตกแต่งเขาไปในตัว นะครับ ลักษณะนี้เราก็เอาไป ชำลงไปในน้ำได้เลย ยาวหน่อยเราก็ตัดออก อย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย เมื่อเขาเกิดรากแล้วเราค่อยเอาไปปลูกอีกทีหนึ่ง วางในร่มนะครับ เห็นไหมครับยกใบเขาจะสวยงามมากเลย เป็นใบด่าง สำหรับ ต้นตอที่เราตัดออกไปแล้ว ก็จะเป็นการตกแต่ง ในตัวแล้วก็แตกใบใหม่เราก็จะเก็บ ใบเขาไปทำอ่อมแซบหรือแกงอ่อม ได้ต่อไปอ่อมแซบหรือว่าบุษบาฮาวายหรือเบญจรงค์ห้าสี หรือตำลึงหวานแล้วแต่จะเรียกนะครับการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากง่ายๆ เป็นผักพืชสมุนไพรเป็นไม้ประดับได้ด้วย ฝากด้วยนะครับวันนี้แนะนำให้รู้จัก อ่อมแซบด่างพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ